เรื่องราวต่อไปค่ะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามโรคภัยในช่วงนี้กันดีกว่านะคะ4โรคที่เราต้องเฝ้าระวังนะคะ1เลยโรคไข้หวัดใหญ่ 2 ไข้เลือดออก 3 ฝีดาษวานรและ 4 ไวรัสตับอักเสบ B และก็ C ค่ะ ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ โดยคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ เห็นชอบนโยบายและก็แนวทางในการป้องกันควบคุม 4 โรคสำคัญนะคะ เรามาดูโรคแรกกันก่อนเลย โรคแรกนะคะ โรคไข้หวัดใหญ่ ก็มีแนวโน้มผู้ป่วยเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าตัวเลยนะคะ โดยมีการสนับสนุนวัคซีนเพิ่มจาก 4.5 ล้านโดสเป็น 6 ล้านโดสเรียบร้อยแล้ว โรคที่ 2 โรคไข้เลือดออก แม้ผู้ป่วยจะลดลงนะคะ แต่อัตราการตายยังสูงค่ะ ก็ต้องเฝ้าระวังป้องกันและก็ควบคุมโรคนี้ในพื้นที่ โรคที่ 4 ค่ะ โรคฝีดาษวานรนะคะ ติดตามสถานการณ์คัดกรองผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ แล้วก็ฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์และก็กลุ่มเสี่ยงเรียบร้อยแล้ว โรคสุดท้ายค่ะ ไวรัสตับอักเสบ B และก็ C ปัจจุบันนะคะก็มีการคัดกรองนะคะ และก็ผู้ป่วยเนี่ยได้รับการรักษาด้วยยาต้านนะคะ แต่ก็ยังมีปริมาณที่น้อยอยู่ค่ะ จึงจำเป็นที่จะต้องติดตามข้อมูลและก็เฝ้าระวังนะคะ เพื่อการดูแลและรักษาเป็นไปอย่างครบวงจรนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ได้มีการเห็นชอบร่างประกาศการจัดตั้งด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศนะคะเพิ่มขึ้นอีก 3 แห่งด้วยกัน ในพื้นที่นะคะที่เป็นจุดผ่านแดนถาวร สะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาที่จังหวัดสระแก้วค่ะ แล้วก็ท่าอากาศยานบุรีรัมย์ที่จังหวัดบุรีรัมย์และท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่นในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ